พัดลมแคมปิ้งซึ่งทั้งหมดนี้เป็นพัดลมที่ใช้แบตเตอรี่ดูจากประสบการณ์การใช้จริงนะครับว่าแต่ละรุ่นที่ผมเคยใช้มามันมีข้อดีข้อเสียยังไงไม่มีตัวจบไม่มีตัวที่ดีที่สุดเป็นตัวที่ผมซื้อมาใช้เองจริงทั้งนั้นเลยนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ หลักร้อยจนถึงหลักพันบาทเริ่มที่ตัวที่ราคาถูกที่สุดที่ผมมีละกันแบตเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์มีทั้งหมดห้า speed นะครับเบอร์แรงสุดของเขาเนี่ย เปิดได้ประมาณหกชั่วโมง ด้วยความที่ซื้อมาใช้นะครับแล้วชอบก็เลยจัดมาสองตัวเลยนะครับตัวละประมาณสามร้อยบาท หน้ามันกว้างอยู่ที่แปดนิ้วครับแกว่นนิ้วผมว่าลมมันมันใช้ได้เลยมันสามารถหมุนได้รอบตัวมันเองนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลย ตัวในเนี่ย มันไม่ค่อยแข็งแรงผมซื้อน็อตมาเปลี่ยนใหม่แล้ว ถ้าเรากดค้างที่ตัวปุ่ม power นะครับก็จะเป็นการเปิดไฟ อ่าน้องจะมีไฟในตัวด้วยตัวนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอก ถอดตะแกรงมาทำความสะอาดนี่มันเป็นตัวห้าโวลต์เนี่ยครับด้านหลังจะเป็นพอร์ต Type C แล้วก็มีปุ่มเปิดปิด power ปุ่มตั้งเวลาเปิดปิดพัดลมนะครับ พอมันเป็นระบบห้าโวลต์เนี่ยเราสามารถเสียบอ่า power bank คาไว้ตลอดได้เลย มันก็จะชาร์จไปด้วยทำงานไปด้วยครับมันทำให้เราใช้งานได้ตลอดทั้งคืนตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นพัดลมเพดานที่แขวนบนเต็นท์แบบนี้ แล้วก็เป็นอีกตัวที่ผมพกไปทริปบ่อยที่สุดเพราะว่าผมจะไปแขวนใต้ tarp นะครับแล้วนับเฉพาะใบพัดนะตัวนี้ใบกว้างที่สุดเท่าที่ผมมีมาแล้วราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเป็นระบบ DC นะครับก็คือ สิบสามจุดห้า โวลต์นะ Input แล้วก็ Output ห้าโวลต์สองแอมป์ ถ้าเขาบอกว่า Output แสดงว่าตัวมันเองสามารถจ่ายไฟออกได้ด้วยนะครับปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มซิลิโคนนะครับ ด้านในเป็นพอร์ต Type C นะครับ พอร์ตชาร์จแบบ Type C ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟออกนะ เป็นตัวจ่ายไฟออกนะไม่ใช่ตัวชาร์จพัดลมนะครับ ตัวที่ชาร์จพัดลมเข้าจะอยู่ด้านบนตรงนี้ จะเป็นพอร์ตแบบสิบสองโวลต์นะครับถ้าใช้แบบแขวนบนเต็นท์หรือแขวนบน tarp นะ ที่ผมใช้มานะตัวนี้หลับสบายที่สุดเลยครับ หลับสบายที่สุดถ้าถ้าพูดถึงการไป camping แบบว่าในเต็นท์นะพูดถึงในเต็นท์นะครับไม่ได้พูดถึงนั่งนั่งเล่นหน้าเต็นท์หรืออะไรนะตัวนี้หลับสบายที่สุดเพราะว่าหน้าหน้าใบพัดมันกว้างแล้วก็ มันทำให้ลมอ่ะกระจายจากบนลงล่างมันมันมันโดนนอนสองคนนี่สบายๆเลยนะครับ ยิ่งหน้าฝนเนี่ยโหหลับเป็นตายเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ มีไฟในตัวด้วยนะครับ นี่ไหม อันนี้จะเป็นแสงสีขาวอ๋อมี warm light ด้วยอ่ะมีแสงสีขาวแล้วก็สี warm light แต่ในความเป็นจริงอ่ะ พัดลมเพดานนะครับมันมันจะแรงสู้ไอ้พัดลมตั้งพื้นแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ลมที่ได้อ่ะ มันกลับรู้สึกดีกว่าเวลานอนนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือใบพัด ใบพัดมันถอดได้คุณนี่เห็นไหม ใครที่เป็นสาย biker สายมอไซค์นะคุณถอดใบพัดแยกออก พอถอดหมดนะครับก็จะเหลือแค่ประมาณหนึ่งฝ่ามือเอง ก็ เจ๋งใช่ป่ะ เอามาแพ็คใส่กระเป๋าเขามีสกรูหนึ่งต่อสี่มาให้ เราก็เสียบ ทำเป็นพัดลมตั้งพื้นก็ได้ พัดลมเพดานก็ได้ ตัวต่อมานะครับ จะเป็นตัวตัวนี้เลย จะเป็นพัดลมตั้งพื้นแบรนด์สไตล์ แอล อี ดี นะ ตัวนี้จะเป็นของไทย ซึ่งผมเห็นของจีนหลายๆแบรนด์ก็แบบเนี้ยซื้อมานะครับเขาแถมแผงโซลาร์เซลล์มาให้ด้วย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ประมาณนี้นะ กลมๆ ผมจำไม่ได้ เก้า โวลต์ แล้วก็ power จะอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตชาร์จไฟเข้านะ ชาร์จไฟเข้า ก็คือใช้แผง โซลาร์เซลล์ที่เขาแถมมาให้ชาร์จก็ได้ หรือใครจะใช้อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ เสียบกับไฟบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวจ่ายไฟออกใช้งานเป็น power bank ได้ด้วย ผมบอกไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะซื้อนะ ไม่ใช่ตัวพัดลมไม่ดีนะครับ ตัวพัดลมมันก็โอเค นะครับ ตัวหน้าตะแกรงเนี่ยก็เป็นโลหะ สามารถถอดทำความสะอาดได้ นะ ถอดเหมือนพัดลมบ้านเลยครับ มีสลักล็อก แต่ที่ผมไม่ค่อยได้ชอบก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยมัน ใบมันไม่นิ่งเวลามันหมุนนะ มัน มัน มันชอบแบบแกว่งอ่ะ เออ มันแกว่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พัดลมแบบเนี้ย เวลาเราเปิด ไม่ว่าจะนั่งหน้าเต็นท์ในเต็นท์อ่ะ มัน มันส่ายไม่ได้ แล้วมันก็จะโดนแค่คนคนเดียว ในกรณีที่คุณไปคนเดียวนอนคนเดียวโอเค ลมมันโดนคุณคนเดียว แต่ว่า ผมว่านอนแล้วมันไม่สบายตัว อืม มัน มันเป่าแล้วมันโดนแค่คนเดียว แล้วก็ลมมันไม่ค่อยกระจาย สู้แบบเพดานไม่ได้นะครับ ถามว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาแถมมา มัน มันชาร์จนานอะ กว่าจะเต็ม ถ้าแดดไม่แรงจริงๆ ก็คือแบบ เอาพูดตรง พูดกันตรงๆ ก็เหมือนแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ใครที่จะซื้อก็ฝากไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันก็ดี แต่ว่า มันอาจจะไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่ ก็เลย ใช้เป็นตัวอื่นมากกว่า ตัวนี้จะเป็นพัดลม ขนาดพอๆกับตัวเมื่อกี้แหละ สิบสอง นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อdurakoolนะครับ จะเป็นโรงงานเดียวกับที่ผลิตแบรนด์ อ่า เขาเรียกอะไรนะ Bonitaire ตอนได้มาทีแรกเนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะเป็นขา ขา ขาตั้งแบบนี้ เพียงแต่ว่าที่ทุกคนเห็นมันเป็นขาไม้เนี่ย อันนี้ผมซื้อตัวขามา อะแดปใส่ต่างหากนะครับ นี้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะ ความแรงอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ขาตั้งตัวนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่ามันหมุน หมุนได้รอบตัวเลยนะครับ แล้วก็ ชื่อแบรนด์เขาจะเป็นdurakool camping อย่างนี้ ข้อดีคือลมเขาแรงนะครับ ใบพัดเป็นโลหะ แล้วก็ ใช้งานถ้าเอาพกไปแคมปิ้งจริงอ่ะ ถ้าเราเสียบตัวอะแดปเตอร์ค้างไว้ก็ไม่ต่างจากใช้พัดลมบ้านครับ ลมแรงแบบใช้ได้ ส่วนตัวขาตัวนี้น่าจะเป็นของ อ่า ดูก่อนนะ ผมจำไม่ได้ ของโคล่าแคมปิ้งครับ เป็นงานไม้นะ เป็นงาน ดี ไอ วาย เนี่ย มันจะเป็นน็อตหางปลาแบบเนี้ย เราก็แค่ไขตัวน็อต เอามือหมุนก็ออกนะครับ แล้วก็ถอดขาเก็บไป ตัวด้านล่างก็เอาไว้แขวนพวกตะเกียงหรืออะไรเงี้ย ก็เป็นพ็อปสวยๆ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับ แรงสุดเบอร์สิบสอง ผมเปิดแรงสุดเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ หก ชั่วโมงครับตัวนี้ ข้อเสียก็มีครับ ไม่ได้มีแต่ข้อดี ตัวนี้คือน้ำหนักค่อนข้างเยอะ น้ำหนักเยอะมาก แล้วก็เวลาจะถอดตะแกรงต้อง ต้องขันสกรูครับ เวลาจะถอดตะแกรงไปทำความสะอาด ซึ่ง เนี่ยฝุ่นก็คักเลย ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย แต่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมพก ไปทริปบ่อยมากๆนะครับ ใช้แทนพัดลมบ้านแหละ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ก็คือจะเป็นพัดลมช่างนะครับของ Dewalt รุ่น ดี ซี อี ห้าหนึ่งสอง นะ เฉพาะพัดลมอย่างเดียวนะ ไม่รวมแบตเตอรี่ ได้มาตัวเปล่าๆแบบนี้เลย จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ แบตเตอรี่ก็แล้วแต่ความจุแล้วแต่ขนาด ก็เป็นระบบ ยี่สิบ โวลต์นะ ดูฝุ่นคักไปหมด เหมาะกับคนที่เป็นสายช่างนะ หรือว่ามีเครื่องมืออุปกรณ์ของ Dewalt อยู่แล้วนะครับ ไม่ฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ซื้อด้วยเหตุประการทางปวง เพราะว่าราคาแม่งแพงมาก ราคามันแพงมากทุกคน พัดลมเปล่าๆไม่มีแบตเตอรี่ สองพัน บาท บ้าหรือเปล่าใครจะไปซื้อ ใช่ผมซื้อมาเพราะผมบ้านะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ เป็นพัดลมถ้านับความแรงอย่างเดียวนะ ที่ผมมีหรือที่ผมเอามารีวิววันนี้ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมที่แรงที่สุด ทั้งราคาและมอเตอร์ความแรงของพัดลมนะ ผมซื้อมาใช้จะเป็น หก แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ขนาด หก แอมป์ เป็นของ Dewalt เขาเลย ซึ่งถ้าใครที่มีสว่านของ Dewalt อยู่แล้ว หรือว่าเครื่องมือช่างของ Dewalt อยู่แล้ว ใช้แบตเตอรี่ที่มีอยู่ได้เลยนะครับ คุณสามารถแบบสลับกันชาร์จสลับกันใช้ได้เลย แต่ผมจะมาแชร์ในมุมของผมที่ใช้แบตเตอรี่ หก แอมป์ละกัน แบตเตอรี่เนี่ยผมซื้อมาใช้เนี่ย ถ้าเราเปิดลมแรงสุด ผมจะไม่ test แบบลมเบาสุดนะ ถ้าเราเปิดลมแรงสุดเนี่ย เสียงนี่จะค่อนข้างที่จะแบบ ดังมากนะครับ ถ้าเปิดในเต็นท์นี่ก็คือเสียงดังอ่ะ ดังจนแบบนอนไม่หลับ เพราะว่ามอเตอร์เขาแรงมากจริงๆ แต่ก็แลกมากับความแรง ซึ่งไอ้พัดลมแบบเนี้ย มันแรงก็จริงครับ แต่ว่ามันเปิดเวลาเราเปิดเนี่ย มันเย็นคนเดียว เพราะมันสายไม่ได้ มัน มันโดนแค่คนเดียวครับ เออ ผมก็เลยไม่รู้ว่า มัน จุดคุ้ม จุดคุ้มค่าของมันอยู่ตรงไหน แต่ว่าถามว่าถ้าเอาไปใช้กับงานช่าง ใครที่เป็นช่างไม้ช่างเหล็ก เอาไปเปิดจี้ตัวงั้น โอ้โห ผมว่าไม่มีตัวไหนสู้มันได้อะ เออ แล้วก็น้ำหนักมันเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มัน หก แอมป์ นี่เขามีตัวขาไว้เกี่ยวกับขอบโต๊ะ สำหรับพวกช่างนะ หรือใครจะไปเกี่ยวกับพวก อ่า พวกกิ่งไม้พวกอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วเราก็ห้อยตัวพัดลมลงมา นี่ห้อยลงมาอย่างนี้ ได้เหมือนกันนะครับ ความแรงสูงสุดนะครับ ที่ผม test มานะ ลมแรงสุดของไอ้เจ้า Dewalt เนี่ย ลมแรงสุดของเขาเนี่ย ผมเปิดอะอยู่ได้ประมาณแค่หกชั่วโมงเอง ซึ่งผมมองว่าเทียบกับราคาแบตเทียบกับราคาพัดลม ต่อให้มันจะแรงมากๆเลยนะ แต่ถ้าเทียบกับ เอ่อ อายุของมันอ่ะ หมายถึงว่าอายุในการใช้งานมันเนี่ย ผมว่ามัน มันสั้นไปหน่อย แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าจุดคุ้มค่าของมันคือตรงไหนด้วยประการทั้งปวง แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับ มันดีมันดีจริงๆ แต่ว่า ถ้าจะเอามาแคมปิ้งเนี่ย ผมมองว่ามันมันเหมาะกับเปิดจี้แค่คนคนเดียวมากกว่า ลมมันไม่ได้กระจายทั่วเต็นท์หรือว่า ใครที่ไปนอนสองคนสามคนอ่ะ มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ พัดลมบ้านยังคุ้มค่ากว่าอีก เพราะมันส่ายได้ มาสรุปนะครับ ภาพรวมนะครับว่า พัดลมที่ผมเคยซื้อมาทั้งหมดนะครับ ใช้ในการแคมปิ้งนะ ตัวไหนคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ น่าซื้อมาใช้ที่สุดเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของเพื่อนๆนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นแค่ประสบการณ์การใช้งานของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเบอร์หนึ่งนะครับสำหรับการคุ้มค่าเงินที่สุดผมว่าตัวนี้ เพราะอะไร เพราะราคาแค่สามร้อยนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับเบอร์ลมแรงสุด แล้วก็หนีบได้แขวนได้ตั้งได้ฟังก์ชันหลากหลาย ติดใจแค่ไหนเลยซื้อมาสองตัวเลยนะครับ ไว้ใช้กับแฟนคนละตัว ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวที่พกไปแทบทุกทริป ตัวนี้ผมจะไว้ผูกใต้ tarp นะ ตัวนี้ลมที่มาจากด้านบนนะครับ มันจะเย็นกว่าลมที่มาจากปะทะตัวอย่างนี้ มันทำให้เวลาเรา เรานอนหรือเรานั่งเนี่ยครับ มันมันมันรู้สึกเย็นกว่าลมปะทะตัวอย่างเงี้ย ถ้านั่งสองคนนะ พัดลมพัดลมเพดานอะโอเคกว่าพัดลมตั้งพื้น ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ แล้วก็ผมเอาไปเปิดในเต็นท์นอนมาแล้วก็ รู้สึกเย็นกว่าพัดลมพวกนี้ที่ที่ลมมันแรงๆนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ durakool นะครับ เป็นโรงงานผลิตเดียวกับ Bonitaire ที่ชอบเพราะว่ามันใช้ได้นานนะครับ ประมาณ แปดชั่วโมง เออ มันก็ อยู่ได้ทั้งคืน เออ ผมก็เลยชอบ แล้วก็ลมมันแรงด้วย ก็ข้อพิจารณาอีกอย่างก็คือมันหนัก บวกกับมันส่ายไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ส่ายได้ใช้มือส่ายเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อพัดลมแคมปิ้งของเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ